ดีจ้าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น deck versus นะครับผมดีว่าปะทะ deck หมานะเออโอเคดีว่าจะมาโชว์ความโหดที่แท้จริงนะเออไม่ได้เจอ deck อนิเมะแล้ว deck เหี้ยห้ามลงสปิริตอะ <laughs> โอเคมาทอยสิ
หก
โอ้เหี้ยอะไรสี่กาห้าเป็นกูดอ
โอ้โห
เบิร์ดโชเทแม่งแต่สามลงแล้วจบ turn
ตาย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 
ตายคนเดียวเลยมึงอะ
ไอ้เหี้ย สามสองหนึ่ง สองสาม ตอนนี้กูชนะมึงโดยใช้ตัวน้อยๆดู
เออเรื่องมึง เออมึงมีเต็มมืออย่างตอแหลมึงอะ
จบเทิร์น
มันถึงเวลากูแล้วเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทำไมเพิ่มมือ
ได้คอสองเม็ดแน่เอ้ยโอ้โหสอนดีว่าได้เยอะได้คอ
จบเลยจบเลย
ดอ คอเต็ปยูเฟส จ่ายสามแปดหนึ่งซับไป เพิ่มเวล
เด็กไหนวะ
ออนเซต
กูเจอเด็กไหนวะเนี่ย
ลงมา ได้จั่วหนึ่งใบจากออนสเตทนะแล้วก็
จอดใต้
แล้วก็อันเนี้ยโดดจากนั้น
ใต้กอง
skill ตัวนี้ได้จั่วใต้กองหนึ่งใบ <laughs> จบ turn
คอดอริเฟส
เอ๊ะมีชิว
นะ
มีชิวเดี๋ยวเป็นแดงอ่ะที่ deck มึงไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่เด็กกูเด็กมึง
เออ เด็กมึงใช้อะไรอ่ะ
ใจสื่อ เหี้ยจังวะ จบก่อนแล้วกัน
ดอ คอสเต็ปเฟส อือหือ เลยตีเรียกมันเลยไหมอันตรายว่ะ ไม่เอาสปริตจากมือเราได้ แล้วมันจะเอาเมจิกจากมือเราได้มันช่างแข็งแกร่งจริงๆ
นายพามพี่อะไรครับ
แต่สองลง
เอาอีกไหม
ไม่
ลงใต้กองจั่วท็อปเด็กจั่วจั่วใต้เด็กอีกรอบนะ
อาเตสกิลโดดฟรีหนึ่งตัว ที่เลโอบะนะ มา แค่นี้แหละสองเกม
รับเป็นอะไร เฮือ
จบเพลิน
ขอดอรีเฟรช ใจหนึ่งใจหนึ่งเชิญ
เอ้ยเบดีอีกแล้ว
ใจหนึ่งสตองดอ
เอ้ย
จบการ์ดสามใบ ทิ้งมือสองใบ
มากับการปั๊มคอ เฮ้ยที่สตองด็อกครั้งนี้ก็ถือว่าจะไม่กัดจัวนะเฮ้ยเบียร์ดีอีกแล้วอ่ะ
อืม
มันไม่กลับปั๊มว่ะ
เจ็ดสองเจ็ดสอง
เออ
นึกสัตว์
เฮ้ยของดี
อืมมันลงเผาอะไรบ้างนะ ร่างประกอบ
แค่ลำประกอบอะเน็กซัสอะ
อืม จ่ายสามจ่ายสาม
เออ
สามไหมวะจ่ายสองดิเฮียกูมีเขียวแล้ว สองเชิญ
เออ
เอ๋ร่างประกอบเนาะ
เออ
สองเมตรอ่ะไม่ดีด้วยอืม มีกี่เมตรแล้ววะ
กัดลงมาเด็ก เอาเฮ้ยมือมือกูมึงได้ทิ้งไปเดียวละ
อืม จ่ายสองจ่ายสอง หมาขอสองเมตร
เออมาดิ
จ่ายสอง
อืม
เบบ
โอ้โหมาเฮ้ย
ไป การเสียสละครั้งนี้ต้องมีค่าหน่อยนะ ตีผนึก
เฮ้ยโอ้โห มันรู้เยอะอ่ะอ่ะ ได้มิจิ
ไม่ขออ่านหน่อยดินี่เขียนแล้วไม่ได้ไม่ได้เจอนานอ่ะ
อ่าลบเจ็ดพันตาย
อ๋อนี่ไปก่อนเลย ดับเบิลได
ก็ได้แค่ตัวนี้ ไม่มีสปิริต
เอาเอาเอาดีไหมวะไม่ไม่แล้ว
เอาอะไรไม่ได้อยู่แล้วมึงอะไร อย่าบอกมั่วไอ้เหี้ย
เออลุกไม่ลุกไม่ลุกอืม
รับไรอ่ะ
อืม แหนต่อดีวะ
อืม
ไอ้นี่ตีไว้ตันนคร
อืมมีเหี้ยอะไร
วางไว้ไหนวะวางตรงนี้ เวลตันหมื่นเอ็ดหมื่นเอ็ด
เอ๊ะ รับไรอ่ะ
ไปตี
เดี๋ยว
ขอดูมือเล่นอีกสักรอบนะ
ไปดิ
พูดแบบนี้
อ่ะบ๊อบ อืม
จบเลยจบเลย
จั่วดิ ไอ้เหี้ยปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ก็รีเฟรชหายละ แยกแยก
สบายไหม
กูจะเปลี่ยนเว็บใหม่
ตีจั่ว
เออตีจอยเผื่อได้กูจะได้ลงไอ้เหี้ย อืม เต้ก็
อืม
ไม่ได้
อ่ะเมื่อลมล่างตีคือจั่ว
เออจดทิ้งไปดีอ่ะ
ทิ้งเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้ว
โง่ไปอ่ะอ้าว มึงตายแล้วอะไร กูแพ้เลยไอ้เหี้ยมึงเห็นมือกูแล้วไงเออ
รับรับรับเป็นไรรับเป็นไร
เพน
คอดอดีเฟส อืม
มันจะเล่นอยู่ตายอ่ะไปขอเทิร์นไปเดียว
<laughs>
โอเคสำหรับเดนี้ก็เออสำหรับคลิปนี้ก็ดีว่าชนะดีว่าชนะเฮียอะไร อะไรนี่ดีว่าแพ้เออดีว่าแพ้มาไปนะครับ เอ้ยไม่ใช่คลิปนี้แค่แมตช์นี้ มันน่าจะเร็วไปแล้วเออ ถ่ายคลิปช้าไปไม่ค่อยดี
มันแค่บังเอิญแล้วเว้ย
จะได้อยู่ในติบังเอิญไอ้เหี้ยแล้วมึงบังเอิญทุกคลิปไปอ่ะ แล้วแล้วแล้วมึงไม่ต้องไปแถนะแบบที่ที่ชอบไปแพ้งานที่เข้ารอบไม่ได้อะมึงต้องไปแถว่าบังเอิญนะฟังไม่ขึ้นมา ใช่ไหมโอม ใช่ไหมโอม
อ่ะ
ฟังไม่ขึ้นได้ไหม
เออฟังไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ไอไอไอแถบังเอิญเนี่ย
ไอ้บัดซบไอ้เหี้ยบัดซบไอ้เหี้ย
เฮ้ยปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนด้วย
เออ
ของใหม่มันกว่าจะออกมาแล้วเพื่อน
แล้วไงอะ มึงก็พูดไม่ได้อะไปตายรอบแรกตลอดอะ เอ้ยหนึ่งเหมือนกันว่าอุ้ย
อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ได้ไปตายรอบแรกไอ้นี่มันแค่ลงหลายงานเหี้ยมันจับย้ำกันเออ
เรียบร้อยมึง อ๋อเริ่มลงหลายงาน
เออฮ่าฮ่า
สองอ่ะ
โอ้ยไม่ทานดอ
ดึงมือ
โอ้ยเหี้ยเบอร์เซ็ตจบเพื่อน
ดอ ข้อ อืมทางนี้ดีกว่า จะสามลง จบเทิร์น
คอดอคอเท่าไหร่
สามมึงทำไรไม่ได้เทิร์นแรกแบบนี้มึงจะถามว่าคอห้าเมตรเนี่ย
จ่ายสี่ฉลาม
คุย
เลส
กูไม่คิดว่าจะเป็นฉลามไอ้สัส
กูถึงถามไง จบเพื่อน
อืมมันแข็งแกร่งจริงๆดอ คอนเทคไม่เป็นไรจากสามแปะ
โอ้โหหับ
มึงไม่ได้ลุกแล้วจะเพลิน
เล็กโอ้ยฟ้าเลยนี่
หมาโง่ๆอ่ะ
ฟ้าเลยใช่ไหม
เออ
รอดิเฟส เฮ้ยมันลุกไม่ได้ไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่สามหมา
เฮ้ย
ไอแท็กสเต็ปตีคอหนึ่งเม็ด
กูทำไมไม่มีเบฟไว้ทำไมเล่นไม่ออกเลยนี่หลายตาหลาย
อืม ให้อีกสักดอกจะเป็นอะไรไป
เฮ้ยไร
จบเพื่อน
โดโร ไม่ไม่แปะก่อนแปะก่อนแปะจัว โร เสร็จรีเฟซ
ใช่ไหมอันนี้ตัวเองอืมมา
จ่ายสองลงสกิลเปิด เปิดสี่ขอเบฟหน่อยเออสวย
โอ้ยโอ้โห
โคตรเบฟ
ทำไมไม่เบสสีใบติดไปเลยวะ
ไม่รู้เหี้ยแต่ก็ได้ไปเดียวอยู่ดี
ตีโฮลี่ไลท์แน่นอน ผมต้องทำแล้วเพื่อน
จะสองลง สกิลจัวหนึ่งจากใต้เด็ก อืม มันต้องหลบไปนั้นก่อน จ่ายหนึ่ง
เบฟ
เบฟสี่เออ
ปรับเวลเปล่า
ไม่
หมายถึงบ้านนะปรับเวลเปล่า
บอก อืม อืม เพิ่มเวลบานแล้วกันนะ อยากตีโฮลี่ไลท์แต่ไม่ทำดีกว่าจะเพิ่ม
ฮิ
กูรู้ไง
คอดอหรือเฟส รู้มามันก็ไม่ดีนะเพื่อน
ไม่ได้ลงไหนมา
จ่ายจ่ายจ่ายสาม เชิญที่เรเวลสอง
เออ
อ่าความสามารถมันเชิญเนาะระเบิดไม่เกินคอร์สห้า
อืม เอาไปเลย
คอหนึ่งเม็ด
เอาไปดิ
มีแค่นี้เนาะ
เออ
เพราะข้างล่างมันไม่เกิดแล้วนะ เพิ่มเวลเพิ่มเวล วีเท่าไหร่
ฮะ
วีเท่าไหร่
เจ็ดพันเอง
อืม
อืม
แอคเซปตีขอบอลหนึ่งเม็ดเนาะตีตีด้วยอืม
อืม รับไรรับไรรับไรแล้วไง
เจ็ดพันเท่า อืม ตีต่อได้คอหนึ่งเม็ด
อืม
อืมแปดพันครับ
มันต้องมีลิซีได้เลยว่ะมันตีมันเนี้ยแต่เหมือนว่ากูจะไม่ทันแล้วล่ะงั้นก็รับไลท์ไปเถอะ
จบเลยครับ
อืมแปะแล้วกันหลบ ไอ้จั่วหนึ่ง แล้วก็จั่วสองเอ้ยเออใช่ คอร์ดรีเฟส วี พี แต่ละตัวไม่ยังเกินเลย
คอสีอัพใช่ไหมไอ้ไอ้เนี่ยจงคุกเข่าอะ
เออ
<laughs> จั่วคอสามแป๊บ เนี่ยแค่เบิร์ดวันนี้มันก็ไม่กล้าตีกูแล้ว
อะไร
ตีเปล่าตีเปล่าตีคนที่ไลท์อะ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกูนี่ อย่าท้าทาย
เจ้าท่านผู้เป็นพลังของข้าต่ำไปอะ
แต่สอง
ไม่พูดแล้วเพื่อน
ลง แจกโชว์ อืม Attack Step แล้วกันเอาเซต
อืม
นี่ก่อน กูได้ใส่คอผิดไป เหลือตั้งนิดนึงนี่หว่า ไม่ใช่แม่
ลงอะไร ลงลงไอดีขึ้นมือไหม
ใช่ลงตัวนี้ เบฟกับเบฟบนสนามได้เดี๋ยว งั้นจั่วมาหนึ่งดิ
มีไหมออนสเตจอะไอปิ่นประผมอะมีเปล่า
อะไรไม่มี ถ้ามีมันแห้งแล้วนี่
เช้าแน่ๆ
จากนั้นก็ตีสกิลลงเลยโอบาจากมือหนึ่งตัว นะลง อืม
อ่ะแฟตแฟตแฟต
เกิดมาดิ
เลด คอสี่
เออตายเลย
ได้คอไปไหนวะ
รีเซิร์ฟ
อืม ตีเปล่า
ตี ตีตี ตี เอาสองตัวนี้ไปใต้เด็กเพราะกูมีสองใบ
โอ้ my god
เมื่อไปดิหมางงๆอ่ะ
เออขอแฟดก่อนขอแฟดก่อน
อ่ะกัดไปดิ
จ่ายจ่ายสองควิก
เออ
ว่าจดจดสองให้หนึ่ง
อืม
อ่ะขอแฟดอีกขอแฟดอีก
อ่า
อ่ะ จ่ายหนึ่ง จุดสองอีกหนึ่ง
แฟดอีกเปล่า
ฮะ
ไม่สิ
ไม่แฟดแหละ
กูจะแฟดแล้วกูจะแฟด จะสาม อ่า อืมลบตัวนั้นเจ็ดพันไปตาย
อืม รับไลน์แล้วไม่เปิดเวิร์ด
โอเคกูคงรีไลท์แล้วกันไม่จบเทิร์น
ขอดอรีเฟรช จ่ายสองบ้าน
อืม
จ่ายหนึ่งอ่า จ่ายหนึ่ง ขอสองเม็ด
อืมก็สามมาเต็มเลยเนี่ย
อืมยังไงต่อดีวะ รู้สึกคอน้อยๆไป
ขอไม้สุดดีมึงแย่ไอ้เหี้ย
จ่ายสี่ ลิปซีดา
เอ้ย
ขออีกสองเม็ด
มาให้
มา เอสเต็มซีดาตีเลย
แฟดเลย จะหนึ่ง รับไล
ตี
บล็อก
ตาย ตี
ไล
ซับสามตี
ตายอ่ะ ทำไมไม่มีใบซ้อนอะไรเลยวะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามในเพจกันด้วยนะ กูถ่ายมาตั้งหลายคลิปทำไมกูเพิ่งพูดคลิปนี้วะ
กูจะรู้ไหม